สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการตอบปัญหาเรื่องรถใช้ก๊าซนะครับ วันนี้มีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ได้โทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง อ ระบบดูดกับระบบฉีดต่างกันอย่างไรนะครับ ระบบดูดก็คือ เป็นระบบพื้นฐานนะครับ ก็คือจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเขาเรียกก๊าซมิกเซอร์นะครับ ที่จะนำมาติดตั้งบริเวณหน้าลิ้นเร่งนะครับ ระหว่างหน้าลิ้นเร่งกับกรองอากาศนะครับ แล้วก็เจาะ รูก๊าซ เพื่อที่จะให้ ก๊าซวิ่งเข้าไปผสมกับอากาศนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวมิกเซอร์เองก็จะเป็นรู เล็กๆนะครับ เพื่อที่จะเร่ง เอาเพื่อที่จะเร่งอากาศให้มีความเร็วนะครับ แล้วก็จะดึง ตัว ก๊าซนะครับ ที่ผ่านมาจากหม้อต้มเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้ระบบดูดเนี่ยเป็นระบบที่อาศัยการดูดของเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นกรองอากาศจะต้องทำความสะอาดอยู่บ่อยๆนะครับ ถ้ากรองอากาศตันจะทำให้ส่วนผสมของเชื้อเพลิง หนานะครับ ถ้ากรองอากาศ สะอาดนะครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์เผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าระบบดูดก็มีข้อจำกัดนะครับ เมื่อนำมาติดตั้งกับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ รถยนต์ที่เป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับ หรือรถยนต์ที่มีคอยจุดระเบิดแบบ direct coil นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ ระบบดูดมีปัญหานะครับ เกิดอาการ backfire นะครับ backfire ก็คือการชิงจุดระเบิดนั่นเองนะครับ ก็คือการ ชิงจุดระเบิด หรือการจุดระเบิดใน บริเวณท่อร่มไอดีนะครับ จะทำให้เกิดอาการลุกไหม้ แล้วก็เกิดการระเบิดสวนทางออกมาทางท่อไอดีนะครับ เรียกการ backfire นะครับ ระบบดูดนี่ก็สามารถที่จะนำมาติดตั้งได้สำหรับรถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับ รถยนต์ที่มีอายุ ก่อนปี สองพัน นะครับ รถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้จานจ่ายนะครับ เช่นพวกเครื่องยนต์ สี่ เอ พวกเครื่องยนต์ J นะครับ หนึ่ง เจ สอง เจ พวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาติดตั้งระบบดูดได้นะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพของ เครื่องยนต์ก็อาจจะลดลงไปนะครับ เนื่องจากว่า ตัวมิกเซอร์ของ ระบบดูดเนี่ย มีรูที่เล็กนะครับ จะทำให้อากาศไหลเวียนได้ไม่ดีนะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะนำมาติดตั้งได้นะครับ เพราะว่า มี อาจจะเป็นเรื่องของราคาที่ถูกนะครับ งบที่ประหยัดนะครับ ก็พอที่จะนำมาติดตั้งได้นะครับ แต่ว่า ถ้าต้องการความสมบูรณ์ของระบบ นะครับ ให้มีความสมบูรณ์เหมือนรถ standard ก็ควรที่จะ ติดตั้งเป็นระบบฉีดจะดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าว่ามีงบสักหน่อยก็น่าที่จะติดตั้งระบบฉีดไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับระบบฉีดหน่อยนะครับ ระบบฉีดนะครับ ก็อาศัยหลักการนะครับ ฉีดเชื้อเพลิงเข้าไปเหมือนกับเชื้อเพลิงของน้ำมันเบนซินนั่นเองนะครับ โดยมีกล่องคอมพิวเตอร์ หรือกล่อง อี ซี ยู Gas นะครับ เป็นตัวควบคุมการฉีดเชื้อเพลิงเข้าไป เพราะฉะนั้นเมื่อมีตัวคอมพิวเตอร์หรือตัว อี ซี ยู ในการควบคุมการฉีดนะครับ การจ่ายเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีความแม่นยำนะครับ สามารถที่จะจ่ายเชื้อเพลิงให้พอเหมาะกับความต้องการของเครื่องยนต์ได้ในทุกๆสภาวะ ในทุกๆความต้องการของตัวเครื่องยนต์เองนะครับ การเผาไหม้ก็จะสมบูรณ์ทุกช่วงนะครับ แรงบิดของเครื่องยนต์ก็จะไม่ตกนะครับ โดย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้ความเข้าใจของช่างติดตั้งอีกด้วยนะครับ ซึ่งผมจะเน้นมากนะครับ ความรู้ความรู้ความเชี่ยวชาญของผู้ติดตั้งนะครับ ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง เอ เอฟ อาร์ ด้วยนะครับ ซึ่งระบบรถปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็เป็นระบบจุดระเบิดแบบ direct coil แล้วนะครับ ก็คือมีคอยประจำสูบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่สมควรที่จะติดตั้งระบบดูดนะครับ เพราะจะทำให้เกิด การ backfire ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับตัว Air Flow Meter นะครับ หรือตัวเซ็นเซอร์จับปริมาณอากาศที่เข้ากระบอกสูบนะครับ เพราะฉะนั้นระบบดูดในบ้านเราปัจจุบันนี้ก็ ราคาติดตั้งก็ ไม่สูงมากนักนะครับ ราคาก็ประหยัดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการติดตั้งเราติดตั้งก๊าซครั้งเดียวนะครับ เราซื้อรถมาหนึ่งครั้งแล้วก็ติดตั้งหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ก็พิถีพิถันนิดนึงนะครับ ในการที่จะเลือกระบบในการติดตั้งนะครับ ต้องให้เหมาะสมกับรถของเราด้วยนะครับ สำหรับระบบดูดเนี่ยนะครับ มีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับ ก็จะทำให้ กล่อง อี ซี ยู สามารถที่จะบริหารเชื้อเพลิงให้เกิดความประหยัดนะครับ แล้วก็การเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นผม ขอแนะนำนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่มีรถที่จะนำมาติดตั้งก๊าซนะครับ ก็ขอให้เป็นระบบฉีดจะดีกว่านะครับ ซึ่งระบบดูดเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเครื่องยนต์รุ่นเก่านะครับ เครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับ รุ่นเก่า ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ แทบจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับ ระบบ คาร์บูเรเตอร์ของเครื่องยนต์ น้ำมันเบนซินรุ่นเก่าๆนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะมีเครื่องยนต์หัวฉีดเป็น อี เอฟ ไอ หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นระบบติดตั้งก๊าซก็ สมควรที่จะเป็นระบบฉีดด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ความแตกต่างของทั้งสองอย่างนะครับ สำหรับวันนี้ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องระบบดูดและระบบฉีดก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม